เปเป้และโรนัลโดนั่นเอง
เบื้องต้นตอนนี้ผมอยากขาย 1,000 ตัวก่อนนะเพราะว่า ผม กลัว FC ไม่ซื้อไง เพราะครั้งแรกขายดีใช่ไหมแต่ว่าผมก็รู้ว่า FC แบบน่ารักช่วยอุดหนุนอะไรเงี้ยแต่ว่า คอลเลกชันนี้ผมว่ากลัวทำมาแล้วแล้วแบบว่าทำมาเยอะแล้วแบบขายไม่หมดอะไรครับ ก็เลยคิดว่าอยากทำ1,000 ตัวพอให้ FC แบบอยากได้
แน่นอนว่าผู้เล่นคนนี้ยิงมุมไหนผู้เล่นคนนี้ยิงพลาดมุมไหนยิงได้พลาดมุมไหนผมเชื่อว่า
โอ้ยจมูกน้ำมูกไหล
ต้องเป็นทีมงานที่ต้องศึกษา
โอ้ยน้ำมูกไหลจริงๆเนี่ย
แล้วก็อยู่ที่ความมั่นใจอย่าลืมนะครับเขายืนหน้าแฟนบอล ที่ยืนอยู่ข้างหลังนะแล้วคนทั้งโลกจับตา เป็นแบบรอบ8
รถมีคนมาติดต่อจริงจังแล้วครับมีแล้วครับเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเขามาดูที่บ้านตอนเช้าครับนัดไว้8 โมงเช้า
แต่พอยิงเข้ามุมนี้ก็ยิงมุมนี้
โอ้ยเนล่าพ่อจามเลย โอ้ยพ่อหอมหนูเนี่ยพ่อเป็นภูมิ
หอมมันดีคิดถึงดี
ฮะ
ดีแข็งแรง
ภูมิแพ้ โอ้ยแพ้ลูกตัวเองกันดิแม่น้ำมูกไหลอยู่ดิน้ำมูกน้ำตาไหลหมดเลยแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เอาทิชชู่ทิชชู่
โอ้ย
เอาทิชชู่ไป
ทรมานเลย แสบตา
แล้วยังไงอ่ะเป็นแพ้
รองชนะเลิศไปพบกับ
ผลนะ
ภูมิแพ้อะไร
อายอดก็เป็น
แม่ขอกินน้ำช้างหน่อยนะ
เอาในตู้เย็นนี่ก็มี
มีปะ
นี่เอาช้างไหนช้างเขียวหรือช้าง
ช้างเขียว
ช้างเขียวช้างเขียว
โอ้ยแสบมาก
จริงเหรอเอาไงอ่ะในล่า
แพ้ลูกตัวเองแต่ก็หอมตลอด
ก็อย่าไปหอมก็ดีเมื่อกี้หอมก็เหรอ
หอม
ก็อย่าไปหอมสิ
โอ้ย
หอมดี
ดูดิผมหอมลูกตัวเองครับสิ โอ้ย แบบ แสบตาเลยอะ
คนแรกของทั้งสองทีมกันนะครับ ส่วนคู่หนึ่งครับ2 นาฬิกาครับเนเธอร์แลนด์จะพบกับตุรกีครับที่เบอร์ลินนะ
เดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้ก่อนนะครับถ้าเกิด1,000 ตัวไม่พอจริงๆนะครับเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวอาจจะบอกน้องไอซ์นะครับ แต่เหมือนพร้อมส่งเลยอะ เหมือนพร้อมส่งเลยแค่150ตัวเอง ที่พร้อมส่งเลยอะ ตอนแรกอะผมอยากให้แบบ ตอนแรกผมอยากให้แบบว่า โอ้ยกู ตอนแรกอะผมอยากให้แบบว่าพร้อมหมดแล้วค่อย ขาย FC เพราะว่าเกรงใจ FC ไม่อยากให้ FC รอนะครับเพราะว่าข้อแรกหลายคนแบบบอกว่ารอนานเกินแต่ว่าผมก็กลัวว่า ถ้าเกิดแบบรอโรงงานทำเสร็จหมดอะไรเงี้ยมันจะหมดบอลยูโรพอดีเพราะว่าตอนแรกตั้งใจมาขายช่วงบอลยูโรนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับเมื่อวานใส่ไปแล้วนะครับใส่ไปออกงานของ FC Mobile ด้วยนะครับเมื่อวานใส่เสื้อบอลตัวใหม่แม่ฝากหยิบเสื้อบอลให้หน่อยได้ไหม
นี่
ใช่ใช่
นี่เหรอ
ใช่ใช่ เมื่อวานใส่เสื้อบอลตัวใหม่ไปงาน FC Mobile มีแต่คนบอกว่าหูอยากได้มากสวยมาก แต่ถ้าเกิดผมทำเองอะเจ๊งแน่นอนเพราะผมให้ฟรี แต่ว่าต้องให้น้องไอซ์นะครับน้องไอซ์ขาย นี่ใส่ได้สบาย FC อันนี้คือ L นะ อันนี้คือ L นะครับใส่ได้สบาย นี่คือ L เป็นทรงแบบ oversize นะครับ เป็นเดบอนเมด X กับกีล่านะครับ อันนี้ผม X กับกีล่านะครับกีล่าเขาก็ทำเสื้อบอลให้แบบ พวกสโมสร บอลเยอะนะครับแล้วก็ทำให้ช้างนะครับแล้วก็รู้จักกับเฟิร์นที่เป็นลูกเจ้าของนะครับก็เลยมา X กันนะครับนี่ X กับกีล่านะครับเป็นกีล่า Made from Hell นะครับ นี่เป็นคอนพิเศษนะครับ คอนพิเศษด้วย <laughs> กีล่า Made from Hell นะครับ
ทีมสิงโตคำรามกันก่อนนะครับ หลายคนจับตามองกับ11คนแรกของเกรซเซาเกตมาตลอดก่อนเกม
ใช่สวยมากผมใส่อย่างภาคภูมิใจเลย เมื่อวานใส่ไปงาน FC Mobile นี่คือแบบ ไม่เปลี่ยนใส่ทีมชาติเลยอะ ใส่เสื้อตัวเองนะครับ แล้วเดี๋ยวจะใส่ไปอังกฤษด้วย
หลังสามที่ใช้ สโตนวอลเกอร์และคอนซ่า
ใช่สวยครับ FC สวยเลยผมแก้หลายรอบมากตัวนี้แก้แบบ หลายรอบอะแก้คอแก้ ไอเนี้ยข้างๆแก้ผ้าแก้ผ้าตรงคออะไรโหแก้เยอะ
ฟิลโฟเดน
แก้เยอะ ผมตอนนั้นทำมาไม่ถูกใจตอนแรกอะผมบอกไอ้เลยว่าถ้าเกิดทำไม่ได้จริงอะไม่ขาย ผมพูดเลยอะ
วิธีการของ
ผมไม่เอาเสื้อบาลองผมไปแกะเลย ไอ้เสื้อบาลองที่ผมชอบใส่เสื้อบอลอะให้ไปแกะตอนนี้ยังไม่ได้คืนเลยอยู่โรงงานคือแกะยังไงก็ได้ขอแค่แบบว่าคุณภาพเอาให้ใกล้เคียงที่สุดอะแต่ผ้าก็ไม่ได้นิ่มเท่าบาลองนะครับเพราะว่าบาลองมัน 3-4 หมื่นใช่ไหมล่ะอันนี้ขาย690แต่ขอให้แบบใกล้เคียงที่สุด
เครื่องหลายๆอย่างนะครับก็มีผลการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะลงตัวค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันแต่เกมเนี้ยมันก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันว่าถ้านึกภาพถ้า KP ไม่โดนแบน
เพราะว่าผมมาซื้อเสื้อบอลบาลองมาตั้ง2ตัว FC ตัวหนึ่ง 3-4 หมื่นอะซื้อมา2ตัว
มันก็มีเรื่องของคำถามเหมือนกัน
เอาอย่างใส่อย่างนี้ดีกว่าต่อไปผมเลิกใส่แล้วแบรนด์เนมอะ
ทุกอย่าง
เลิกแล้ว
ทุกคนก็จะไปพูดถึง
พอก่อนปีนี้เลิกใส่เลยแบรนด์เนม
เอาจริงๆเซนเตอร์สองคนคือ
ซื้อให้น้อยที่สุดเลยใส่เสื้อตัวเอง ใส่ใจกว่า
ซ่าเนี่ยเป็นเซนเตอร์อาชีพ
ภูมิใจด้วยเวลาเห็น FC แบบแท็กมา เห็นพี่ๆแบบ
ก็เป็น
ใส่แบบบางคนแบบจิบมั่งอะไรมั่งผมภูมิใจมาก เป็นแก๊งนะครับเป็นแก๊งนะครับ
เบียร์เหมือนก็เล่นเป็นกึ่งปีกไปในอัตโนมัติเพราะเล่นเป็นแบ็คขวาที่สามารถขึ้นสุดลงสุดได้ค่อนข้าง
ส่วนคอ3เดี๋ยวเป็นคอพิเศษนะครับ FC คอ3เนี่ยเป็นคอพิเศษนะครับผมออกแบบแล้วนะครับ
ว่ามันก็มีช่วงที่ชาก้าเองก็เคย
ใช่ใส่เป็นแก๊งนะครับเราเป็นแก๊งเดียวกันนะครับ เปียโนไม่แจกกระเป๋าเลยจ้าเข้ามาแค่เสียงหรือเปล่า
ยืดหยุ่นส่วนตัวผมว่าสามารถที่จะยืด
เข้ามาแค่เสียงไหมจ้าหนู
นี้มัน
หนูจ๋า
สมบูรณ์แบบหรือ perfect ไหมมันอยู่ที่ผลการแข่งขันวันนี้ มีวิธีการแบบนี้แล้วเปลี่ยนแท็กติก
เปียโนจัดกระเป๋าอยู่นะครับ น้องจัดกระเป๋า น้องจัดกระเป๋า
มันอยู่ที่ผลการแข่งขันวันนี้ ดิวแบบนี้แล้วเปลี่ยนแท็กติก
เปียโนจัดกระเป๋าอยู่นะครับ
จัด
น้องจัดกระเป๋าอยู่ลืมไปเนี่ย
แค่
จะมา PK หาเหรียญนะเนี่ย
ถ้า
โอ้คนขอเข้าไม่ได้รับเลยลืมไป
มันมี
จะมา PK หาเหรียญนะเนี่ยลืมเหรียญหมด
ที่
ลืมเลย
คิดเข้ามาโดยที่มีการฝึกซ้อมค่อนข้างที่เยอะแล้วก็การเล่นก็ค่อนข้างที่จะง่ายการ control บอลโดนบอลด้วยและการบิวอัพฟุตบอลขึ้นมาถ้าคู่ต่อสู้เล่นอยู่หน้าเป็นแค่หนึ่งคนอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะมองว่าการเจอกับนิวซีแลนด์
เปียโน
แล้ว
ไม่เข้าเปียโนไม่เข้า
มันจะเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นมาเหมือนคล้ายๆเกมที่แล้วที่อังกฤษเจอหรือเปล่าที่ไม่สามารถบิวอัพขึ้นมา
เซนเตอร์คนที่มาเป็นตัวแทนของทาง KE เป็นทางด้านของเอสลี่คอนซาต้องบอกคอนซาในการรับใช้ทีมชาติเนี่ย5 เกมแล้วนะมองไงบ้างกับการเลือกเพราะจริงๆอ่ะตัวเลือกเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แตกต่างนะอีกคนนึงคือลุยส์ดัง ในวัย 32 แต่ว่าเล่นทีมชาติ 16 เกมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้มันมีตัวเลือก
พรุ่งนี้เข้า
ขอฟาร์มเหรียญแป๊บนึงนะครับฟาร์มเหรียญสักตาสองตา
ที่น้อยแต่อย่าลืมนะครับว่าลีสดังเล่น
กับใครดี
ได้แล้วก็เล่นเซนเตอร์มาก่อนตอนอยู่ไบรตันเล่นเซนเตอร์มาก่อนแล้วพอย้ายปุ๊บก็ไปเล่นแบ็กซ้ายได้แล้วก็กลับมาเล่น
กับใครดี
คืออยู่ที่โจทย์
ใช่น้ำมูกเยอะมากโอ้ย
กับลุยส์ดัง ใครที่กันนั้นลงถามว่าประสบการณ์ตรงนี้มันไม่ได้แตก
เดี๋ยวไล่จนถึงอังกฤษมานะครับ
เอก็ทำให้เห็นแล้ว
แม่พาไนล่าไปนอนกับแม่ก่อนสิ
แต่เราคือเล่น
เขาไม่ไป
ไนล่าค่ะ
เขาไม่อยู่
ไนล่าค่ะ
นอกห้องแม่เอาไปแล้วตอนนี้
ไนล่ามาอยู่บ้านด้วยนะครับ มาอยู่ด้วยกัน
เขาจะอยู่กับนิกกี้
ถึงผมไปเยอรมันนะครับ
เล่น
ไนล่าค่ะสวัสดีพี่ยังคะ
ทางขวาเนี่ย
สวัสดียังคะ
สตาร์ทตัวจริงต่อเนื่องแล้วเปลี่ยนทางขวาก็มีการพูดถึงว่าเป็นเทนไหมนะครับสุดท้ายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ยังสำรองครับตำแหน่ง
สั่งน้ำมูกก่อนขอสั่งน้ำมูกก่อน
โอเค ทีมชาติของเขาได้เลยนะ
โอ้ย
เขาแล้วก็ทีเด็ดในการ crossing ก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำอยู่แล้วเรื่อง
โอ้ย
set play ก็ค่อนข้างที่จะลงตัวอยู่แล้ว คล้ายๆกับคอนซ่ากับดัสครับอยู่ที่สนามว่าตัวเซาเกตเองชอบที่จะให้ผู้เล่นคนไหน
มีใครอ่ะ
หรือว่าผู้เล่นที่เดินทางไปที่สนามหรือเดินทางไปที่ประเทศเยอรมันหนึ่งคน5 ชื่อ จะให้ผู้เล่นคนไหน
มีใครอ่ะ
หรือว่าผู้เล่นที่เดินทางไปที่สนามหรือเดินทางไปที่ประเทศเยอรมันหนึ่งคน5 ชื่อ
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
ห้อง PK หาเหรียญกันดีกว่า
โอ้โหสวัสดีครับนิกกี้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ตั้มสวัสดีพี่
<laughs>
อะไรครับคุณนิกกี้
ดูทำหน้าดูทำหน้า
ชอบแกล้งไง นิกกี้อยากไลล่าหน่อย
เบลล่าสวัสดีพี่ตั้มก่อนเร็ว
ไลล่าขา
เบลล่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ไอซ์ก่อนสวัสดีพี่สไปซ์ด้วยลูกเบลล่าสวัสดีค่ะ
ครับเนล่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จำกันได้ไหมคะ
เก่งจังเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จำพี่ตั้มได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันนานเลยนะไลล่า
มา
วันนี้เชียร์ใคร
โอ้โหใส่เสื้อซะ
เสียอังกฤษดีดูเสื้อดิตั้มดูเสื้อสีเสื้ออังกฤษชัดเจนขนาดนั้น
นี่ดูดิ
พี่ยังใส่ตัวนี้อยู่เลยพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย
<laughs>
เหรียญแล้ว MVP น้องปนล่าสุดหมดแล้ว
เอาดิพีเค พี่อยู่กับน้องไอซ์แล้วกัน
ได้พี่จะไปสบาย
พี่ตั้มจะได้มีคนแบก
เอาแล้วเราแล้วใครแบก
ใช่ มีคนแบ่งอยู่แล้ว
และเราสองคนล่ะใครแบกเรา
ได้
นั่นสิไม่เป็นไรพี่เคาะจอไปก็ได้ค่ะ
เป็น PK แบบมิตรภาพนะครับ FC ครับ
ใช่
มิตรภาพศูนย์เหรียญพี่ตั้ม
ทุกคนมาส่งให้เราด้วยนะ
หาเหรียญนะครับเพราะว่าเมื่อวานให้เปียโนหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปกด subscribe เปียโนยังทำ
ถูก เปียโนครับ เปียโนส่งเหรียญให้พี่หน่อย
ไม่เป็นเลย
เปียโนส่งเหรียญให้พี่หน่อยได้ไหม พี่ไม่อยากแพ้พี่นิกกี้น้องเปียโนช่วยพี่ได้ไหมถ้าเราชนะไปด้วยกัน
ไม่ เปียโนยังไม่มีเหรียญเลย เอาเหรียญออกมาไม่เป็น
จริงเหรอ
พี่ช่วย
ครับพี่
อ๋อต้
เคาะจอ
ศูนย์ตั้ม
รถแม่
องไปแลกเงินต้องแลกเงินมาเป็นเหรียญเลยอ่ะมันง่ายไงแต่มันแลกทั้งหมดเลยนะ
พี่อาร์ต
จริงเหรอเปียโน
รู้สึกว่า
เดี๋ยวต้องให้น้องไอ้พวกนี้แลกเหรียญให้เปียโนหน่อยได้ไหมเปียโนทำไม่เป็นเหรอ
ได้ค่ะได้ได้
คุณอาขึ้น ไปเลย
เปียโนบอกพี่ๆให้เขามาช่วยพี่หน่อยเร็ว
พี่ช่วยหน่อยเอ้าพี่เอ็ม
พี่มาวารีวันนี้
พี่ช่วยหน่อย
โอ้โห พี่ตั้มสบายแล้วมีน้องแบกแล้ว
มีคนแบกแล้วมีคนแบกแล้ว
พี่เราเคาะจอก็ได้ค่ะเคาะจอ
เล่นแบบมิตรภาพนะครับหรือว่าน้องไอ้ลองเซตเอาแค่นี้ก็ได้นะที่แจกได้แค่กุหลาบอ่ะ
เพราะว่าเราหลักสิบ มาหลายวันแล้ว
ก็มันนะ
ได้พี่นิกกี้ได้ได้เซ็ตใช่สนุกสนุกกว่า
น้องไอ้เซตดิ เอาแค่กุหลาบก็พอในล่าสวัสดีพี่อาร์ตค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ไอซ์สู้เขาโอ้โหพี่น้องเปียโนบอกว่าพี่ไอซ์สู้เขาแล้วจะไม่ส่งให้ไอซ์หรอ
เปียโนไม่มีเหรียญนะสิ
แลกเหรียญไม่เป็น
เอ็นดูความแบบ
ไอ้ต้องไปแลกเหรียญ
ขอบคุณพี่เบกกี้นะครับ
ขำ
พี่เปา
สอนหนูก่อนได้เปียโนเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้เลยอันนี้แลกเป็น
เอฟเป็นของฉัน
เงินหรือว่าแลกเป็นเหรียญคะแลกเป็นเหรียญเหรอ เปียโนจะแลกเป็นเหรียญ
พี่ก็สวัสดีครับ
พี่หมู
พี่ขอบคุณครับ โอ้ 21 คน
โอ้
โอ้โห
ไลฟ์ TikTok พี่อาร์ต
นี่คือใครอะทีมงาน
ทีมงาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปียโนคือ
แต่แก๊งมานั่งดูบอลด้วยนะครับ
ใช่มีแต่คนบอกว่าติ๊กสติกเกอร์เปียโนน่ารักมาก
ทุกคนส่งช่วยได้นะ
เดี๋ยวตาหน้าเล่นแค่ไอ้นี่ก็พอ
กุหลาบกุหลาบ
แบบ
เย้
ดอกไม้อ่ะ
ขอบคุณครับ พี่เปาผมครับ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณทุกคนเลยค่ะ พี่เบบี้
เราไม่ได้เป้าหมายไว้เราแพ้
เราได้ปะ
ไม่เป็นไร
ไม่
FC บอก
พี่
ได้
พี่อาร์ตไง มีคนพิมพ์ด้วยฮะ
สอนแรกเป็นเงิน
โอ้ยฝั่งตั้มได้อยู่แล้ว
มีคนบอกพี่อาร์ตไง ผมพี่อาร์ตแกฮานะ
ได้ใช่เพราะว่ามีพี่นิกกี้อยู่อะ
เอ๊ะแต่พี่นิกกี้แลกเหรียญเป็นเงินได้เอ้ยแลกเป็นเหรียญได้เหรอ
ผมครับ
พี่โอของคุณครับ
พี่แลกเป็นเหรียญได้นะไอ้แต่เหรียญพี่หมดเพราะว่าเมื่อวาน
เฮ้ยทุกคนคูณสองทุกคนคูณสอง
ขอบคุณครับพี่ต้นส้มเพราะว่าเมื่อวานเปียโนเขาไลฟ์กับสาลี่แล้วพี่ไปส่งไอ้ดวงจันทร์อะไรไม่รู้เอาหมดเลย
โอ้ขอบคุณครับพี่
โอ้โห
ตังค์หมดแล้ว
พี่เป้าขอบคุณครับพี่แสนกิ่งขอบคุณครับ รำคาญ
ก็เลยขออนุญาตฟาร์มเหรียญให้พอมีแบบให้ส่งหนวดหน่อย
อ๋อโอเคโอเคเออ
เดี๋ยวก็ไปตัด
ทุกทีส่งแค่หนวดเนี่ย กับกระบวก
นิกกี้ต้องตัดผมแล้วนะ นิกกี้ต้องตัดผมแล้วนะ
ผมยาวอะ
ใช่เดี๋
ข้างหน้า
ยวจะไปตัดแล้วคุณตั้มก่อนบินน่ะ
เพราะว่ามันยาวข้างหน้าเดี๋ยวคุณรำคาญลูกตา
แต่ตอนแรกที่ไว้ผมยาวเพราะว่าหนังเขาขอให้ไว้ยาวเลย
อ๋อ มันต้องแล้วมันต้องไปทำแบบหยิกอยากโศกปะหรือไม่ต้อง
ช่วยค่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแล้วแต่เขาอ่ะ
เพราะตอนนี้ผมตรงแล้วไง แต่ตรงนี้หรอ พี่จ๋า
พี่นิกกี้ค่ะพรุ่งนี้พี่นิกกี้บอกพี่ๆเขายังว่าเที่ยง
เอา กี่โมง
พรุ่งนี้ประมาณเที่ยงนะครับ FC นะครับ ประมาณเที่ยงนะจ๊ะ ผมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกดแจ้งนะครับทุกคนทุกคนจะต้องมาตื่นมาให้ทันนะครับ
เปียโนเทพเปียโนมาให้พี่ด้วยพี่ทาท่าเนี่ย
รับทราบครับ
ไลฟ์เที่ยงตรงเหรอพี่นิกกี้
พี่แล้วดีครับพี่เนี่ยไลฟ์เที่ยงตรงถึงเที่ยงครึ่งประมาณเนี้ยถ้าเปียโนตื่นนะ แต่คงตื่นแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ผมครับโอ้ลูกบอล
เปียโนขา
go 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 ผมครับ
เปียโนต้องตื่นเที่ยงนะคะ
เออตื่นเที่ยงไม่ได้
ไม่เปียโนเขาต้องตื่นมาตั้งแต่เขาตื่นมาตั้งแต่9 โมงแล้วเขามีรีวิวเยอะหลายตัว
จริงเหรอ
พี่เบบี้ขอบคุณ
เปียโนมาออกซุปตาหรือเปล่า
อุ๊ยอุ๊ย
เปียโนกล้ามาออกซุปตาหรือยัง
พี่เบกกี้กำลังแบกเราอยู่ตรงไหน
พี่เบกกี้สู้เขาเก่งมาก
รีบแจกกระเป๋านะเปียโน
พี่มาโนสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีจ้า
เปียโนมาแล้วเปียโนเขาดูอยู่พี่แต่เขาไม่ได้ขึ้นไลฟ์
พี่ศิลศักดิ์พี่ศิลศักดิ์สวัสดีครับ
อันนี้คือเป็นทีม อันนี้คือวันหลังพี่ก็เข้า มาเล่นดิ
ไม่เป็น
สนุกสนุกคุยกับแฟนคลับ
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว พี่ธนกรสวัสดีครับพี่โรบี้สวัสดีครับ
เย้ได้เหรียญตั้ง 6,000 ขอบคุณครับ
เก่งมาก
อุ้ย
เก่งมากคน
ดอกกุหลาบไหมคะพี่นิกกี้
เออน้องน้องน้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้ตั้งเป็นกุหลาบอ่ะ
กิกี้ เล่นแค่ดอกกุหลาบก็พอนะอีกตาเดียวแล้วเดี๋ยวพี่ไปดูบอลละ
ได้ค่ะเดี๋ยวไอ้
ครับ เปียโนออกคู่สาลี่
เมื่อวานไงเมื่อวานเปียโนเขาเล่นกับสาลี่เขาเล่นแบบว่าใครแพ้จะต้องบอกรัก
อืม
และเปียโน
ทำไมไอ้เลือกดอกกุหลาบไม่ได้อ่ะ
จะแพ้ เปียโนจะแพ้
เราแพ้เหรอ
มันต้องกดออกก่อนน้องน้องน้องไอ้น้องไอ้ต้องกดออกไปก่อน
ก็เลยต้องไปส่งไอ้นั่นให้หน่อย
ออกจากการแข่งขัน
ใช่
โอเค โอเคเลือกได้แล้วแป๊บนึงนะคะ
อยากกินโกโก้เหรอใครพี่เคนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วิมลนะครับ
อันนี้แค่ดอกกุหลาบนะครับ
ใช่
อีกตาเดียวพอนะครับเดี๋ยวไปดูอังกฤษนะครับ
อันนี้กุหลาบล้วนๆเลยทุกคน
พี่แฟนเก่งสวัสดีครับทุกคนจะมือหงิกหน่อย
ส่งง่าย
อังกฤษผ่านได้อยู่แล้ว FC สบาย
มาพี่ขอดูกุหลาบหน่อยสิแค่ดอกกุหลาบเลย
ต้องผ่านดิซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วอะ
โอ้โหโอ้
ถ้าอังกฤษไม่ผ่านกูต้องไปดูตุรกีแล้วกูซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเนี่ย ถ้าตุรกีเจอสวิตนี่เหี้ยเลยนะ
โอ้โห
<laughs>
อ๋อที่ไปนี่คือกลับไปดูอังกฤษ
เออจริง
กะว่าไปดูอังกฤษเจอฮอลแลนด์ไง แล้วก็ไปดูอังกฤษชิงเจอสเปน
อ๋อ
อืม
โห
พี่
พี่โดพี่โดพี่โดก็ตกรอบไปแล้วด้วยเนี่ยเซ็ง
พี่ขอบคุณครับ
โอ้โห
เลยเนี่ย
พี่โดตกรอบแล้วพี่โค้ชโปรตุเกสไม่รู้มันจะเอาบูโน่ออกทำไม
พี่เราจริงๆครับ
พี่ช่วยกันขอจอเอ้ยส่งดอกกุหลาบค่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อวานอาชัดแม่นนะที่บอกสเปน
อ๋อเมื่อวานถามอาชัดตบบุญว่าใครจะเข้าอาชัดบอกสเปน
โอ้
เออมาอยู่นะ
เราก็ไม่น่าสวนอาชัดเลย
รู้อยู่แล้วดวงเขา ก็เทพอ่ะ พี่สวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ทุก
อังกฤษเสื้ออังกฤษตัวนี้นะครับถ้าเกิดอังกฤษตกรอบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเซลนะครับ
ขอบคุณพี่ปาโอตาโตนะครับ
วันนี้มา
เพิ่งซื้อมาเลยนะครับจากร้านอาลีนะครับ
<laughs>
เกตเพลเยอร์นะครับด้านหลังปักจูดเบลลิงแฮมนะครับถ้าอังกฤษตกรอบพรุ่งนี้มาเซลครับ
จากเท่าไหร่
เผลอๆกูแจกฟรีด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวก่อน
แจกดีกว่าถ้าเกิดแพ้แจกดีกว่า
ใช่ดูแล้วไม่น่าขาย
เอาถ้ามันตกรอบแบบไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมอะ
ถ้าเกิดแพ้ถ้าเกิดแพ้
แจกเลยพี่นิกกี้
เพราะว่าเตรียมเอาไปเยอรมันไงนี่ด้านหลังเบลลิงแฮม นี่
เบอร์10เบอร์10
โอ้ขอบคุณค่ะ
แต่ยังไงเสื้ออังกฤษก็แพ้ตัวนี้
นี่ตัวนี้ตัวที่เจ๋งสุด
สวยจริงสวยจริงอืม
ดูเสื้ออังกฤษตัวละเกือบ 5,000 ดูนี่690คุณภาพพอกันเลย เท่กว่า
ไอ้เตรียมตัวตอบไลน์เลยไอ้เตรียมตัวตอบไลน์เลยตอนเนี้ยเดี๋ยวไลน์เด้งนะ
เท่กว่าอีก
ขนาดยังไม่ขายนะ
นี่ตัวเกือบ 5,000 ครับนี่690ส่งฟรีครับ
ขนาดยังไม่ขายลายยังเด้งไม่หยุด
เออ
พูดแล้วโมโหดึงฉีกเสื้ออังกฤษแม่งเลยดูอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นยังไม่แข่งใจเย็น
ไอซ์ต้องเป็น1,500ตัวแล้วหรือเปล่า
เออ
อุ้ย
เอานะครับใครไม่ชอบอังกฤษนะครับลุ้นอังกฤษตกรอบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแจกนะครับถ้าอังกฤษตกรอบนะครับใครซื้อเสื้อเดี๋ยวผมจะหาการแจกตัวนี้นะครับ
พี่บอกครับพี่มาขอบคุณครับ
เกตเพลเยอร์เกือบ 5,000 นะครับ เบลลิงแฮมนะครับ
รีบมากรีบแจกมาก
นี่เป็นไงล่ะถ้าตกรอบแต่ถ้าตกรอบไม่เก็บไว้
เฮ้ยเดี๋ยวก็ชนะ
บอกไว้เลยแค้นใจนะครับถ้าตกรอบไม่เก็บไว้นะครับ
ต้องรอเลยต้องรอเลยเนี่ย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พี่ค่ะขอบคุณพี่เอลพีนะคะ
พี่จ๋า โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากทุกคนช่วยเคาะช่วยเคาะ
PBK กับพี่
เขาขายเอาสังคมใช่พี่นิกกี้ขายเอาสังคมหรือเปล่าเขาบอก
ใช่
ก็ไม่ต้องให้น้องไอซ์เป็นคนจัดการนะผมจัดการเองก็เหมือนคุณตั้มอ่ะ
ใช่
แล้วเสื้ออยู่ไหนล่ะให้ตั้มหรือเปล่า โอ้นี่กูฟรี แล้วเสื้อให้ตั้มหรือเปล่าตั้มอยากใส่ให้ตั้มหรือเปล่า
คำเดียวเองทีเดียวเอง แล้วเดี๋ยวรอบนี้กดสั่งแล้วสั่งแย่งกันทุกคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องไอซ์ส่งให้พี่ไปด้วยบอกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอารอบนี้ รอบนี้จะกดสั่งแย่งด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันฟรีก็ฟรีไง
เห็นปะเห็นปะเห็นปะทุกคนเห็นไหม
บอกแล้ว
เห็นปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องไอซ์ส่งให้
เนี่ยอีกแล้วส่งอีกแล้ว
เอ้า ผมจะขายได้ไงอ่ะนิกกี้แล้วมีเสื้อให้ตั้มหรือเปล่า อ้าวจะบอกตั้ม690เสียคนอีกผม
อยากได้
เออ
ได้ค่ะเดี๋ยวขอ เดี๋ยว
นี่ไงได้ของขวัญไปซื้อเสื้อคุณแล้วเนี่ย
น้องไอซ์แล้วเพิ่งรู้อาหารหมาแจกหมดแล้วนะพี่อะ
ใช่ใช่แจกหมดแล้วค่ะล็อตสุดท้ายคือ
พี่โตผมครับ
บริจาคพระ ที่วัดที่อุทัยไปค่ะ
ใช่ไหมเพิ่งรู้นะครับอาหารหมานะครับลงทุนมาล้านนึงนะครับแจกหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาหารหมาพอดีน่านะครับลงทุนมา1 ล้านบาทนะครับแจกหมาจรจัดหมดอย่างเป็นทางการนะครับทุกคนครับ
ตบมือสิครับทุกคน
สาธุสาธุกับบุญด้วยครับสาธุครับสาธุกับบุญครั้งนี้ครับ
หมดแล้วครับ
ไม่เป็นไรทำบุญใหญ่เดี๋ยวคุณก็จะได้มากกว่าเดิม
ใช่เนี่ยทำบุญ
ไม่ใช่ตอนแรกนึกว่ายังไม่หมดเพราะว่าเห็น
ใช่
FC ลงหมาจรจัดแล้วก็เลย ขอที่อยู่เขาแล้วก็ทักไปหาไอ้มิวบอกไอ้มิวส่งหน่อยให้หมาจรจัดไอ้มิวบอกหมดแล้วเพื่อนเหลือแต่ทิชชู่
เหลือแต่
แล้วทิชชู่เราแจกที่ไหนได้ บ้านพักคนชราเอ้า
อ่ะ
โอ้ใช่
เดี๋ยวทิชชู่แจกบ้านพักคนชราอีกอ่ะ
เออบาบกจรา
แจกไม่ให้หมด
เห็นไหม
กิจการ
แปลกจริง
ดี
1.5 ล้านกูไม่ได้สักบาท
ปีหน้าคุณจะได้100 ล้าน
อุ้ย
เชื่อสิเดี๋ยวคุณได้ 100 ล้านเชื่อไหมล่ะ
โอ้ย
ปี 68นิกกี้ได้100 ล้านนะครับ
โอเคนะครับข อบคุณทุกคนนะครับที่ไปซีนะครับไปเจอกันพรุ่งนี้เที่ยงนะครับขอให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้
บุญบารมีที่แจกอาหารหมาทั้งหมดนะครับให้อังกฤษชนะสวิตวันนี้ไป
<laughs> เจอกัน